กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ช้าง กันเอาชีวิตรอดกันครับ เอ้ยเราทำไมน้ำมันไม่ลงเลยวะ โอ้เกมเชี่ยอะไรวะ โอเค ตามสันไม่ได้สัญญาสิกูมาเล่นเองนี่นะ โอเค เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ โอเคเอาซาบะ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 ซาตัดต้นไม้ ตัดต้นถั่ว เอ้ย ไม่ใช่ละ อืม อืม เสียงคนเปลี่ยนไปเอาช่างยำมันแค่ยังไม่ข้ามมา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  ข้ามมาข้ามมา โอเค เราจะตัดต้นไม้ต่อไปนี่มัน ดินหัวหมา ดินมันไหลต่อสุขได้ ฮะไม่ใช่ครับดินมันไม่ได้ อันนั้น โอเคตัดต้นไม้เสร็จแล้วก็มาครับ ครับเสร็จแล้วก็มาครับเคลียร์อะไรก็ครับครับโตครับครับครับวางวางครับ ครับครับพิกเอครับครับครับ แล้วก็ กระดูกครับเอาไม่ใช่นะอืม อืม อืม นี่ตัดมาโอเคตัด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  ตัด อืม อืม วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านใต้ดินกันนะ พื้นที่ที่ไม่พอสำหรับการวางทางสร้าง อืม อืม มันจะขึ้นไป อุ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ เสียงอะไรอ่ะ มันเสียงฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ฮีโร่บายฮี ฮีโร่บายใช่ฮีโร่บาย จะมา ต่อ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 กันต่อนะต่อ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  ว้าวกลับมาอยู่กับทำอันแสน อืม ที่จะ เหมือนมีฮีโร่บาย ไอ้หน้าฮีโร่บาย โอเค มึงคิดว่ามึงจะแดกกูได้หรอไอ้ฮีโร่บาย ไอ้ฮีโร่บายไอ้ฮีโร่บาย ไอ้ฮีโร่บาย ไม่ได้แดกกูหรอกฮีโร่บาย เขี่ย ไม่ทำบ้านตา อะไร ไม่มีอะไรนะ ก็แค่ทำไปเรื่อยๆแค่นี้ก็จบอะจบโอเค โอเคผมขอตัด บ้านอันที่จะเสร็จเร็วแต่ความเป็นจริงไม่ได้เสร็จเร็วตามที่คุณคิดหรอกเพราะบ้านหลังนี้มันสร้างตั้งนานมันสร้างตั้งนานถึงขั้นผมต้องไปหาอะไรมาบ้างทั้งคนแก่ทั้งอะไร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 ก็มีให้หมดอันนี้อะไร แอปเปิลโอเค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  เก็บตรงไหน เก็บในช่องกระเป๋าเลยละกัน นะ โอเค ไม่ได้อ่ะ แบบมันต้องอะไรดี ทุกคน ผมว่า อีฮีโร่ไปอยู่ด้วยนะไม่ใช่แหละ กินเชื่ออะไรแบบนี้มันจะมีได้ไงโอ้ยสวัสดีลามามัน เคยถึงลายใส่คนอื่นไหมคอนโคคีได้ไหมลามา ไม่ได้หรอ อ๋อไม่ก็ลามะทำไมไม่ใจดีเลยลามะทำไมไม่ใจดีเลยไอ้ลามาหัวหมา ให้ฉันขี่ได้ไหมไม่ได้หรอโอ้อย่าถุยน้ำลายใส่นะ โอเค
ไฟฟ้ามันหมด ยังไม่หมดเราใช้อันนี้ก่อนนะไฟฟ้ามันหมดเวลานี้ยังไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม แล้วคนไฟไอเฮหยุดยัง ยังไม่หยุดนะ ไฟเน็ตยังไม่มา
โอเค คลิปก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อี พี สองค่อยมาเจอกันแล้วกัน โอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ กันด้วยนะ อืมแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะโอเคผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไป ก่อนนะครับบายนะครับ